ครับทุกคน สู้ๆนะลูกๆค่ะแม่ อ้าวขำไม่ทัน ไป อุ๊ยได้แล้วด่านอะไรนะลืม ไม่เคยจะจำได้ด่านอะไรนะด่านอะไรวะจำไม่ได้จริงๆนะเนี่ย โรงงานเออใช่ด่านโรงงานผลิตอาวุธนะคะเอาไปสู้นิวเคลียร์ ปั่นต่อ โอ้ย เอ้ยติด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 อ้าวอ้าว นี่โอ้หมาโอ้หมา เจออย่างนี้ไปดี เออเพื่อนเรา อ้าว อ้าว โอ้ยอย่าทำฉันเออ อืม หนีไปเลย อ้าวแล้วเฝ้าทำไมนี่ ไปสิ เออ น่า อีดีเดียจะครบ3แล้ว เกาะทองมันมีปะ โอเค และสาบต่อ โอ้ยหลบไปดิอีหมา อีสมอนสีมึงขวางทำไมนี้ เกลียดกะจริงๆเลยปักปวบ ด้วยดีที่ฉันไม่มีนะแล้วก็แพ้ไปปรบมือแบบ
แต่แดดเริ่มแล้วค่ะ เริ่มแล้วค่ะแต่แดด เริ่มแล้วค่ะ ไปปั่นไฟกันเลยนะคะทุกคนค่ะ วันนี้แพท
อ่ะอ๋อเปิดกล่อง
ปั่นไฟกันเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ แล้วจะมีอนาคตที่ดีค่ะ แม่งมาแล้วอีเก๋อีสีกูเรียกผิดตัว อีสีมาแล้วค่ะ
เฮ้ย พังไม้นี่หว่า อ้าวมันไม่สนใจพวกเราดึม เฮ้ยไปเอาผีเสื้อมันมา ปั่นไฟก่อนขอลบครบ 100% ก่อนนะจ๊ะ
ว่าสิบ เก็บมาแล้วผีเสื้อละหนึ่ง
อ้าย สปิจิโอ โดนตรี เมื่อ
เอาปลาไปแดก ติดแล้ววะ กูวิ่งไม่ได้
โอ้ยชิมึงทำอะไรมึงเนี่ย อีสี อีเทา อย่านะอีเทา อาดาดาปรบมือ แปะแปะแปะ ราชาเราไปไหนแล้วเนาะ อยู่นู่น
มองเธอสาวสวยฉันจึงได้มองเอาปีกแหกนะมึงอ่ะ กลับมาแล้วจ้าน้องสมอนสีกลับมาแล้วกลับมาให้มันตี งงมาก จะมองหน้าเธอเพราะเธอสวยมากเลยแหละนะ
โอ้ยตายเฮ้ยแม่งราชาฝั่งนั้นจะตายอยู่แล้ว เฮ้ยอาจจะรอดก็ได้ว่ะมันมีเสียงปืน ตายไหมตายไหม ตายทำไมตานี้มันได้ง่ายได้อย่างงี้วะ ตานี้ง่ายได้เกิน